เอากลับไหมเนี่ย
เงียบ เงียบ
มะพร้าวเดือด
นี่ครับปัทลินไอติมกะทิครับผม
วัดดอนโพสีมากี่คนคะ มาจักรยานกี่คัน ได้ด้วยป่ะ มีรายชื่อได้จักรยานป่ะ โอ้โห เรียนได้เกรดอะไร
อันนี้จะเป็น part ที่
เรียนได้เกรดอะไรครับ ลืมแล้วเหรอครับ โอ้ แล้วชั้นอะไรคะป.6
2นะครับ
แล้วจะไปขึ้นม.1 ที่ไหนคะ ฮะ
ตักไม่ทันเด็ก
ที่โรงเรียนนี้เหรอ วัดโพเหรอ อ๋อ ริง
ป้าตักไม่ทัน
ป้าตัก
ป้าก็พูดไปเรื่อย
ป้าเองก็อยากจะกินนะเนี่ย
ป้าตักไม่ทันหรือเปล่า ป้าตักไม่ทันป้าก็พูดกันไปเรื่อยอะว่ามันแข็งแล้วอะไรบ้าง
มันเมื่อยมันเมื่อย นิ่มปุ๊บก็ตักปั๊บอะค่ะ ไม่เป็นไรค่อยๆไป เด็กมาเรื่อยๆ ขอบคุณนะคะ อนุบาลอะไรคะป.1 แล้วเหรอคะ อยู่ชั้นบนชั้นล่างคะ ชั้นล่างโอเค
เรียนชั้นไหนนะ
ล่าง หนูอยู่ชั้นบน แป๊บนึงนะป้ากำลังใช้พละกำลังอันมหาศาล ในการไขไอติม คนบริจาคเนี่ยแกล้งเรารู้ป่ะ
<laughs>
ไม่ได้แกล้งเด็กให้เด็กกินแต่แกล้งคนทำ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นไก่ทอดครับ
น้ำอะไรเงี้ย
ฝั่งนี้จะเป็นไก่ทอดครับผม โอ้ดูเลิกกำบังจลาจลครับผม
เริ่มลอยแล้ว
ของเขาดีจริงๆครับโล่กำบัง
แล้วใส่เครื่องเคียงด้วย
เดี๋ยวเขายกมือก็วิ่งมาเลยนะ วิ่งมาต่อแถวได้เลยนะลูก
ก็เลยจะ เหลือได้นิดเดียว
อ้วน
มาก อันนี้จะไปกิน ปลา
ตำรวจจับเอา
กินสองรอบ
ดันดิ
ค่ะ
อะไรคะนี่กดดันแล้วนะ
โอ้ตัวน้อย
โอ้ นั่งรอเลย นั่งรอเลยครับผม
โอ้ยกินนมกันแล้วเหรอนมชมพู
นั่งกันดูขี้หมาบ้างเด้อ
ห่างๆเลยลูกเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่หน้า ถอยไปถอยไปไหนลูกน้ำมันลูก
ใครจะโชว์อะไรบ้าง ความสามารถพิเศษวันนี้ ใครโชว์อะไรบ้างคะ
เดี๋ยวคะ ได้ทุกคน
ช่วงนี้จะเป็นช่วง9 โมงครับผม เมื่อกี้นี่ขามาเนี่ยผมมาทางนี้นะครับ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวามาเลย ผมเกิดจะรับป่ารัดดงก็เพราะสิรินี่นะครับสิริเล่นกูแล้ว
ละลายก็ละลายไปตักไป
ตรงนี้จะเป็น เวทีครับผม เวทีแจกของเล่น แล้วก็แจกจักรยาน จักรยานตรงนี้ จักรยานตรงนี้ครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นเทพี ตรงนี้จะเป็นที่นั่งเด็ก
คิวครับ บี ใช่เปล่าแน่ใจ อ่ะมาเราวนกลับไป
คิวครับ ตันครับ พิมครับ ลูกปลาครับ
เราชื่ออะไร
บีครับ
เรามาจากไหน
โรงเรียนวัดสุนทรารามครับ
ไกลเปล่า
ไกลครับ
กลุ่มไหนนะ กลุ่ม6 1คะแนน กลุ่ม6 1คะแนน มีอีกไหมกลุ่มสุดท้าย ฮะ กลุ่มนี้ ทีมชี้ก่อน ใครตึงสุด หมายถึงความตึง ไม่ใช่เสื้อตึง เขาไม่เอาไหนแล้ว
กลุ่มนี้มีหน้าตึงอยู่หนึ่งคน
สมบูรณ์อ่ะมา เราชื่ออะไร
เล่นนะคิวบิ
เรามาจากไหน
เดี๋ยวเราชิงให้ได้ชิงให้ได้
เอายัง
แล้วทำชนะ
ชายหนุ่มหมดเลยนะทีเริ่มคนแรก
ไม่ชนะเลย
คนนี้
ยังไม่ได้สูตรโอ้โห เดี๋ยวป้าไปตัดสูตรให้ตัวเองไม่ได้นะ
อุ้ยมีใครกันอีกเนี่ย
ต้องใช้สูตรนะกับคิวบิกอ่ะ อย่าพิงลูกเดี๋ยวมันล้มทั้งโต๊ะ อย่าพิงอย่าพิงโต๊ะอย่าพิงโต๊ะ
ตัวเองชื่ออะไรนะ ทำไมมันดูตึงๆแบบจำได้จริงไหมเนี่ยเพื่อนเรานะเพื่อนในกลุ่มนะ อ่ะเทสอีกคนนึงมา
อ้าว
คนนี้นะ
อ้าวพี่ใหญ่ประจำกลุ่ม หนึ่ง
กัน ปอน
ใส่แมสบอกเลย ไม่มีใครเห็นหรอกคนใส่แมสอะ
เราชื่อ
ปัน
ดียังจำชื่อตัวเองได้อ่ะกลุ่มไหนนะ
ได้
กลุ่มที่4 1คะแนน มีใครไม่ได้คะแนนมีไหม
เอาใครกลุ่มไหนยังไม่ได้คะแนนบ้างยกมือ
ข้างหน้าค่ะ
เอาให้ไปเลยค่ะ1 คะแนนยกมือเร็ว
ใครนะ ให้กลุ่มนี้อ๋อ
ให้ไปเลย
ถามใครล่ะ
กลุ่มหนึ่งอ่ะ
ได้เลยเอาใครดี วิว
จำไว้นะถ้าไวนะ
โยก
นักเรียนชื่ออะไร
โยกโอเคกลุ่ม 5 1คะแน
5 1 คะแนน
น ใครไม่ได้คะแนนเนี่ย
5 1 คะแนน
กลุ่ม5 1คะแนน กลุ่ม1คุณต้องเดินไปถามไหม
กลุ่ม7อยู่ไหนกลุ่ม7
จำได้เปล่า
ให้เลยเขาไว้
จำได้จริงนะ
แต่หกคนนะ
ต้อง recheck ไม่ได้หรอก
หกคนนั่นน่ะ
ใครจะเป็นคนตอบยกมือ
อ้าว
ได้เดี๋ยววนเริ่มเลย1 2 3ไป
ไกด์ครับ สนุกครับ นิวครับ กัดครับ ไอครับ
วนมาไปตัวเล็ก1 2 3เริ่มคนนี้ดีกว่า
นิวครับ
เอาโรงเรียนเดียวกัน
ไกด์
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น อาปาบอกเลย
มันหกคนน่ะต้องให้อ่ะมัน
ใช่ป่ะดิวใช่ไหมชื่ออะไรบอกไหมยิวใช่ไหมตอบถูกเปล่าชื่ออะไรสรุปพี่เขาชื่อ
นิว
เอาโอเค
ครบหมดทุกทีมแล้วยัง